สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์วันนี้นำเสนอเวฟร้อยยูบ็อก ลงล้อเรียบร้อย อลูมิเนียมโช้คแต่ง เบาะ แต่งสวย คนที่ไม่ชอบแต่งเยอะตัวนี้ น่าใช้เลยครับ ดูสภาพภายนอก มีรอยแตกนิดเดียวนี่ ตรงที่เขาเจาะใส่โช้คตัวนี้แหละ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ท่อไม่ดังมากครับ เครื่องเงียบ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ แต่งพร้อมใช้งานเลยครับ รับประกันตัวเครื่อง สอง เดือน แวะมาทดลองขับได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ